เป็นไงแสงแดดจ้าที่ร้อนจัดครับ วันนี้เป็นวันที่1ที่ได้กักตัวนะตอนนี้เตียงอันนี้เตียงของ roommate นะครับ roommate ก็ ไป เอ็กซเรย์ปอดอยู่นะครับก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ดูนะครับนี่คือเตียงของผมเองอย่าเพิ่งดูนะมันรกนะครับก็แนะนำนะครับว่าเอาผ้าขนหนูมาไม่ใช่ผ้าขนหนูผ้าห่มมาเยอะนะครับเพราะมันหนาวมากนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับอย่าลืมอีกเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือมาม่าครับ มาม่านี่คือแบบว่าเรียกว่าเป็นอาหารยังชีพ ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เหมือนโรงแรมทั่วไปครับลองคิดว่ามาอยู่โรงแรม7วันนะครับเราควรที่จะ เอาอะไรมาบ้างนะครับ <laughs> ห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้นะครับล็อกไม่ได้ต่างหาก <laughs> ห้องอาบน้ำก็ล็อกไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะมีข้างในก็มี โรงอาบน้ำอะไรวะเขาเรียกว่าฝักบัวอาบน้ำอุ้ยปักปลอบอ่ะ พาไปดูวิวข้างนอกหน่อยนะครับ นี่ก็คือวิวข้างนอกนะครับ ผมกักอยู่แถวห้วยขวางนะครับแถวบ้าน ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้นะครับใครที่อยาก หาใครที่กำลังหาที่กักตัวอยู่นะครับก็ พยายาม เตรียม ไม่ใช่เตรียมเขาเรียกว่า หาสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมนะครับเพราะว่าพอมาแล้วมันก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะ ไปใช้คนอื่นให้เอามาให้หรือเปล่าหรือแล้วแต่คนเลยนะ การมาเนี่ยเราจะต้อง เขาจะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือเขาจะพาเรา นะครับมาที่ห้องใช่ไหมแล้วเดี๋ยว วันถัดไปของผมก็จะได้เป็นยาฟาวิก็คือวันนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะได้ยาฟาวิกลับบ้านไปทานนะครับแล้วก็อีก5วันผมจะได้เอ็กซเรย์ปอด นะครับ แล้วก็7วันกลับบ้านได้นะครับส่วนอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้างครับก็มี คือมันยุ่งยากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับวุ่นวุ่นอยู่กับการนอนนะครับการกินนะครับแล้วก็การดูการ์ตูนนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ ก็ไม่มีอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับผมก็รู้สึกกลัวรู้สึกอะไรเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็นอนอย่างเดียวนะครับแนะนำว่าใครมีคอมมีโน้ตบุ๊กมีโน้ตมี iPad แท็บเล็ต มีงานต้องทำอะไรขนมาให้หมดหนังสือเอามาอ่านให้หมดนะครับจะได้แบบว่า เรียบร้อยสบายใจนะทำกันโอ้คือเหมือนเราได้วันหยุด7วันน่ะ แค่แบบห้องมันอาจจะไม่ส่วนตัวหน่อยเนาะมันอาจจะมีรูมเมทอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือแบบว่า มันโอเคแล้วนะผมว่ามันเหมือนเราได้หยุดไป7วันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยแหละครับประมาณนี้ครับส่วนอาหารเขามีให้3มื้อแต่ผมแนะนำว่าโอ้เตรียมมาเองดีกว่านะ <laughs> เตรียมมาเองดีกว่านะครับใครนึกภาพไม่ออกว่ารสชาติอาหารจะเป็นประมาณยังไงครับนึกถึงอาหารโรงเรียนครับ ประมาณนั้นเลยครับ <laughs> ถ้าคุณชอบอาหารโรงเรียนโอเคคุณไม่ต้องเตรียมมาก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ชอบเตรียมมาเลยครับเชื่อผม <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริงนะมีอะไรอีก ผ้าขนหนูที่ต้องเตรียมมานะครับผ้าห่มอย่าลืมนะเพราะมันหนาวมากนะแล้วก็อ๋อทุกๆ8โมงกับ5โมงนะครับเขาจะให้วัด ออกซิเจนในเลือดนะครับแล้วก็วัดความดันแล้วก็วัดไข้นะครับคอยส่งให้เขา ก็เท่านี้ครับแล้วก็ใครที่จะเบิกประกันนะครับอย่าลืมนะครับผลตรวจ PCR เนี่ยสำคัญมากนะครับอย่าลืม เข้าไป ตรวจไม่ใช่เข้าไปตรวจแจ้งพยาบาลด้วยนะครับว่าเราจะทำการ ตรวจ PCR นะครับยังไงเดี๋ยวผม ก็ขอทำคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง Drunk Story ครับมีช่อง YouTube กับช่อง TikTok ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ไว้นะครับอีก7วันเดี๋ยวเราเจอคลิปใหม่ๆนะครับรีวิวของนะครับหรือว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับฝากติดตามไปด้วยครับเดี๋ยวเราเจอกันนะตอนนี้ขอกักตัวก่อนนะครับ ถามว่าทำไมสภาพโทรมขนาดนี้แล้วมาถ่ายเลยเขาบอกว่าตอนรูเมทอยู่ไม่กล้าถ่าย <laughs> ก็เลยตอนรูเมทไปก็เลยรีบหยิบมาถ่ายก่อนนะครับมีเวลาน้อยเนาะโอเคขอโทษในสภาพแบบนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ